สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮะ บ่ มันน้อยโพด ค่ะพี่น้อง สาวแก้วใจกะ มื้อนี้พากันทำภารกิจมาแหย่ไข่มดแดงกับสาวสาพี่น้อง มากับนางเอกช่องค่ะ ยายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่สาว สาวแก้วใจ พุ้นสาวสาพ้อฮังมดแดงเลยพี่น้อง มีแม่บ่ โอ้ย มันหลาย มดหลายอยู่ตัวนั้นนะพี่น้อง พี่น้อง บ่ถืก สาวสาแหย่บ่ถึง ฮะ สูงคักแน่พี่น้อง คือบ่ลงล่ะ สาวสา ฮังเป่าจังได๋ คือเห็นคือจังแม่มันแดงจะว่าอยู่นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย มันแม่นมีอยู่บ่สาวสา คุณค่ะพี่น้อง ท้องฝนเพิ่นเริ่มสิตกค่ะ ยาวเบิดแล้ว พี่น้องเบิ่งสาวสาแหย่ไข่มดแดง สองฮัง มีแต่ฮังใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะ ผู้ช่วยมาแล้ว พี่น้อง ยายสาวว่าบ่มีพะนะ โจกๆ ลงอยู่ก็ได้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สาวสาแหย่ไข่มดแดงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง สูงคักสูงแน่พี่น้องเอ้ย ทั้งลม โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ลมคักอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มีสองฮังอย่างดีค่ะ สาวแก้วใจเลี้ยวมาโอนต้นอยู่สูงคักสูงแน่พี่น้อง มีสองฮังอย่างดีเนาะ ไม่ผู้ใดกล้าเข้ามาดอกนี่ นะคะ สาวสา ว้าว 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 โอ้ย มีอยู่เด้อ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ เอาเลยพี่น้อง เอาเลย สาวสาแหย่ไข่มดแดงกับยายพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งมือกล้อง เบิ่งสาวสาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง พักก่อน พักก่อนจ้า พักก่อน พี่น้อง หากินของสูงมื้อนี้พี่น้อง หยุดงานกับสาวสา เบิ่งคุณยายแล้วจ้า แหย่ไข่มดแดงกับสาวสา โอ้ คักแท้ คักแท้ หมานๆ เด้อสาวสาเอ้ย หากินหมานเด้อสาวสาก็ได้ เบิ่งคุณยายพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวสา ไม้สาวก็ยาวคักยาวแน่พี่น้อง ได้กินบ่ได้กินก็ได้กินอยู่ดอกคุณยายมาเบิ่งเอาค่ะ โอ้ ขอเบิ่ง วางเลยวางเลยสาวสา ขอเบิ่งผลงานสาวสาเนี่ยพี่น้อง โอ้ สาวแก้วใจมีละเนาะมีละเนาะโอ้ย โอ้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 ย โอ้ยยาสา เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งผลงานนะพี่น้อง ป้าดพี่น้องมองรถ ป้าด ป้าดโอ้ย พนะพนะพนะเก็บแม่เป่งกันพี่น้อง
เก่งไปแล้ว
ไต่ง่วมๆอยู่ ป้าดสาวสาคือหมานเถอะพี่น้อง มดแดงพี่น้องเป็นแม่เป่งเบิดแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องเบิ่งค่ะหากินของสูงสาวสาก็ได้ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย แป้งอยู่ไสล่ะ อยู่ไสแป้งอันนี้
เทกเส้นนั้นรถไปยังนี่
โอ้คัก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  สาวสาได้หลายหลายพี่น้อง มัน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  ไตออกเบิดแล้วพี่น้องแม่เป้งก็ได้ <laughs> บ่เอาแป้งมาใส่พี่น้องย่านแม่มันตายค่ะสาวสา อ้าว ภารกิจต่อไปไปต่อต้นใหม่ค่ะ <laughs> แนวอุดหูไว้สาวสาแนวอุดหูไว้พ่อพี่น้อง
เลย
ปาปาปามันมันได้เบิ่งกับครูได้ ลงทางใต้ค่ะเดี๋ยวสาวแก้วใจแบกดอกคุณยายไปเลย แบกไม่สาวค่ะพี่น้องสาวแก้วใจไป มาสามสาวค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มาสามคนค่ะพี่น้อง โอ้ มีอยู่มีอยู่ ไปเงียคนนะ สาวแก้วใจเมืองสาวสาวไปทางพุ่นแล้วพี่น้อง มีบ่เนาะเนาะ เอาน้ำอันนั้นลุ่มใส่ในนี้ล่ะค่ะ โอ้สาวแก้วใจพอแล้วสาวแก้วใจไปแง่กันเด้อพี่น้องเด้อ สาวสา สาวแก้วใจพอแล้ว
ได้ละ
ฟังทางคุณ
อันไงบ้า
ไงล่ะเนาะ พี่น้อง มาถ่ายทำ เอ้า อย่าว่าห้อยคนมาแย่ที่จากเด้อ โอ้ย สาวแก้วใจโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ ให้สาวสา อันนี้เนี่ย เอาให้ยายแย่ พะสันยายอยากแย่พี่น้อง เบิ่งโอนต้นอยู่พุ่นน่ะ ฮังใหญ่คือหยังนี่ หมาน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  พี่น้องเอ้ย หมานหมานสองฮังเด้อยาย อย่าฟ้าวค่ะพี่น้อง ชมยายแย่ไข่มดแดง อุ้ย อุ้ย หมานอีหลีพี่น้อง จกๆ เลย จกๆ ลงมาแล้ว โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มี บ่แม่นเป็นฝาดอก ลงอยู่ ลงหลายอยู่ แม่ใหญ่นี่ล่ะ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด ฮังใหญ่คักเนี่ย หมานอยู่ดอกพี่น้อง บ่มีคนเข้ามาดอกค่ะพี่น้อง โอ้ย เหีย เหีย ยายกับสาวสา ยายสาวท่านเบิดเด้อ เอาเลย เอาคักๆ เลย เอาคักๆ เด้อ บ่ทันเบิดพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮังใหญ่คักแน่ ป๊าด โอ้ย เหีย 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 สาวสากับยายค่ะ บ่ทันแตก บ่ทันแตก ก็ยังว่า เดี๋ยวมาฮังโอนต้นอยู่พี่น้อง ค่ะ เบิ่งค่ะ สาวสา เอาฮอดแนวอุดหูพร้อมพี่น้อง หากินของสูงค่ะพี่น้องกับยาย ยังบ่แตก ยังบ่แตก สาวสา อู้ย สาวสาท่านแตกอยู่ เบิ่งดูว่าด ไหลลงจกๆ เลยสาวสา ฮังดำมืออือคืออยู่เนาะ โอ้ย มีแต่ไข่ตรงๆ ค่ะพี่น้อง ฮังนี่ ฮังนี่คักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คัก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  เป็นฮอดแม่เป้ง เบิด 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 เบิดค่ะพี่น้อง สาวแก้วใจว่าเทลงกับคูละเปียงยาย แม่นหลายบ่ มีอะเนาะ ให้ผ่าซ้ายเห็น แต่มึงนึกมีบ่ยาย หืม ยังคือหล่นจากลงยาย มันมีอยู่
ไข่บ่ตึง ไข่ผ่าทอง
แต่ว่าไข่ คันบ่ตึงแก่อยู่ไปทางใต้ซั่นบ่ตึงปานใดพี่น้อง มาเทียตึงบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยังคือฮังใหญ่ฮังเป็นตะตรงควายนะคะ ใช่เดี๋ยวนี้ ฮังนั่นฮัง สาวสา สาวสาเงียพี่น้อง พูนฮังหนึ่งได้สาวสา พูนอยู่กกอันนั้นพูน
ไหน
หั่น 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 พูน บ่มีฮังนี่บ่มี เออ บ่มีฮังนี่ โอ้ย มีน้อยๆ พูนสาวสาเพีย เพีย เพียฮังหนึ่ง พูนเขียวๆ ใหญ่ก็ชื่อฮังอยู่นั่น เขียวๆ นั่น เขียวๆ แม่เยอะๆ นี่สาวสา <laughs> มดแดงกัด มดแดงทื่นยายแล้วพี่น้อง แล้วสิมาสาวแก้วใจสิได้เก็บมดแดงซอยออกซอยสาวสา
เฮ้ยฮะ
นี่ล่ะห้าง
ก็เก็บแมงแท้เหรอ
ว้า มีบ่น้อสาวสา โอ้ย ห้างแล้วห้างนี่ มันมีแต่ไข่ผากบ่ห้างนี่ คือมีแต่ไข่ผากว่ะ
ที่ว่าห้างหนึ่งอยู่อุ้มนั่น มันสิเป็นบ่ว่าสินั่นล่ะ เอามันสาวน้อยไปโลด เดี๋ยวเอาไปใส่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนแหน่คุณยาย สาวแก้วใจก็อยากเบิ่งนำหมู่ครับคุณยาย มันมีอยู่เด้ เอา ใส่โลด ใส่โลด สาวสา
บ่ บ่จะใส่
โอ้ ห้างใหญ่อยู่เด้อล่ะ